สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ มีเรื่องจะมาแจ้ง ให้กับแฟนคลับนะครับทั้งเก่านะครับ แล้วก็ สมาชิกที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ เออคือจะเปลี่ยนช่องนะครับเพราะว่า ตอนนี้มันมีปัญหากับการสมัครของ Google นะครับ ก็เลยว่าคิดว่า จะเปลี่ยนช่องแต่ก็ไม่ไปไหนไกลหรอกครับก็จะเป็นเอ่อ ชีวิตคนบ้านนอก จุด เอฟ ซี นะครับ ชีวิตคนบ้านนอกก็เป็นภาษาไทยแล้วก็จุด เอฟ ซี ก็เป็นภาษาอังกฤษครับผม พอดีว่า ให้แม่ใหญ่น้อยกับลุงเด่นช่วยแก้ไขแล้วมันทำไม่ได้นะครับ ก็เลยมีปัญหานิดหน่อย ยังไงก็ฝากฝากติดตาม ชีวิตคนบ้านนอก เอฟ ซี ด้วยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวประมาณอาทิตย์หน้านะครับ ชีวิตคนบ้านนอกก็จะปิดช่องนะครับ แล้วเปลี่ยนไปใช้ใหม่ ยังไงก็ฝาก ขอฝากนะครับ ทั้ง สมาชิกเนาะแฟนคลับ ที่เก่านะครับ ที่เข้ามาดูชีวิตคนบ้านนอกที่ให้กำลังใจชีวิตคนบ้านนอกตลอด ก็แค่ย้ายว่าไปจุดแล้วก็ เอฟ ซี แค่นั้นแหละครับ ขอฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เพราะว่ามีปัญหามันแก้ไม่ตกเลยนะครับ ครับเดี๋ยวคืนนี้นะครับ เราจะมา รีวิวใหม่นะครับเราจะมาตก ปลาบูใหม่นะครับ ตอนนี้เรามาดู สถานที่ก่อนนะครับนี่ก็เป็นหนองน้ำ เสียดายนะครับ สมาชิกตั้ง สามพัน กว่าคนเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แก้ไขตอนนี้ก็ยังไม่สาย <laughs> ครับวันนี้เราจะมาแก้ตัวนะครับ วันนั้นดูแล้วมันมืดไปหน่อย อันนี้เราจะมารีวิว เอาสว่างสว่างหน่อยนะครับ เอาใจแฟนครับ ให้ดูใหม่ ครับตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงนะครับแล้วประมาณสักสองทุ่มเราจะมา คณะรอนะครับเดี๋ยวเราไปทำ ต้มส้มนะครับแกงส้มนะครับแกงส้มปลากดนะครับ แกงส้มปลากดนะครับ ครับ นี่นะครับมาดูทำเลละ เดี๋ยวตอนกลางคืนเรามาดูใหม่นะครับ ว่าจะ มีป่าบูก่อนครับน้ำก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับช่วงนี้ ครับผมบรรยากาศสวยงามมาก <laughs> แต่ขอปิดด้วยนะครับผมหัวที่ไหน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปแกงส้มปลากดนะครับ ตอนนี้เขาก็มาถึงสถานที่เดี๋ยวเขาจะ แกงส้มปลากดแล้วนะครับ <laughs> มาหาน้องๆวันนี้ บรรยากาศ นี่นะครับ เดี๋ยวเขาจะเตรียมปลานะครับ นี่นะครับปลากด ซื้อมาจากตลาด ตรงนี้ปลาก็เริ่มออกแล้วนะครับ เออปลากดแกงส้มเนาะ
นี่จับบูไปจอมเบ็ดขึ้น
อืม
ผมเสือน
ครับวันนี้มาหากุ๊กเอกอีกแล้วเนาะ นี่นะครับมาได้มาเอาสูตรกิมจิตั้งมาเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปรากฏ
เสียงเสียงเสียงพอดี
อ่า
ได้กี่
เสียง
เราจะคั่ว
บาทวะ
ก่อนแกงส้ม นี่นะครับปรากฏเราจะต้มส้มเออแกงส้มนะครับ อันนี้เอาบรรยากาศ ฝัก นี่เป็นหนองน้ำนะครับ ปรากฏก็เริ่มไข่แล้วนะครับช่วงนี้อ่าแต่ยังไม่ไข่แตกเตือ ต้มข้าวแกงส้ม นะครับป่า ซับกึ่งเลย ชิ้นใหญ่ๆครับคณะรอนะครับเอาให้สักเป็ก <laughs> เสียงชุนกินยากเนาะ กุ๊กเอกบอกเป็นสิบปีแล้วไม่ได้กิน
ได้เอา
ครับตอนนี้เขาจะเอาเตาแบบธรรมชาตินะครับ อยู่บ้าน
กิน ผมว่าเป็นภายเนาะ
ป่าบ้านดอย
กระเดือยายลายลงต้นหม้อมาแล้ว
กุ๊กเอก จัดการในวันนี้เป็นกุ๊กนะครับ
โรแมนแต่ได้
มาเห็นรอบละ
เมียเอกนะ
อ๋อที่ว่า
แล้วยอมรับ
ครับ
ยอมรับ
อันนี้ก็เป็นแกงคั่ว
สาสารสารภาพ
คั่วแคนะครับกบ
สี่ล้านสองสอง
อ่ามีข้าวคั่วด้วยนะครับ
สี่สองล้าน
อืมอันนี้เอามากินกันแปลกกันด้วยกันได้บรรยากาศดีไปอย่าง
ผมจ่ายก็ยังไม่ได้
รอ กุ๊กเอกกำลังตั้งไฟมันได้กินตั้มเดียวนะครับต้มต้มปลากด
แต่ก็แบบไฟไม่ติด
<laughs> อ่า
รอการก็
นะครับ
หลัวสักหน่อย
อ่านี่เอาบรรยากาศก่อนเนาะนี่ใกล้จะค่ำแล้วนะครับ เมฆฝน ยังได้ที่ใครเข้ามาดูใหม่นะครับชีวิตคนบ้านนอกจะเปลี่ยนช่องแล้วนะครับ เป็นชีวิตคนบ้านนอก อ่าดอทหรือว่าจุดนะครับ เอฟ ซี นะครับ ชีวิตคนบ้านนอกก็เป็นภาษาไทย เอฟ ซี ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ได้เอานี่ก็เอาของมาเจอก็ครับ
เพราะว่ามันมาผ่าน
พอพอง่ายนะ
เดี๋ยวใส่
มาผ่านของ Google เนาะครับจะได้เข้าไปสนับสนุนกันด้วยนะครับ ครับตอนนี้ รอน้ำเดือด <laughs> กุ๊กเอกก็เติมน้ำเลยนะครับแบบธรรมชาติเลยวันนี้อ่ะกุ๊กเอกจิ้มมาเหรอ เสียงซุนว่ามันได้กินมาเป็นสิบปีแล้วอ่า เนาะตอนน้อยโอ้โหนี่ <laughs> นี่นะครับวันนี้กุ๊กเอกจะทำ ต้มส้มป่าให้กินนะครับปรากฏ <laughs>
นี่
ครับอ่าเครื่อง
นี่จะใส่ครับ
อ่ามีอย่างพ่อง
มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ครับ
แล้วก็หอมแดงพริกแล้วก็กระเทียมกระเทียมไม่ขาดมาได้เพราะว่าเขาต้องดับกลิ่น
อืม ครับอืม
กลิ่นคาวนะครับ
อ่าครับครับ
ขาดมาได้
อืม ใส่ไปเลยนะครับ
แต่ว่าต้มต้มปลากดนี่คือบ่ต้องใส่มะเขือเทศนะครับผม
อ๋อมันต้องใส่เนาะ
ครับผมต้องใส่
มันต้องใส่มะเขือเทศนะครับ ต้มส้มปลากด อืม รับรองนะครับมือหนึ่งเลย <laughs> ของสนามกอล์ฟเลยนะครับ นะครับ
ดีกำ
อ่าลองเข้าเครื่องสักกำ ครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเราจะเอาป่าใส่
แต่ผมไม่ชอบ
อ่าครับน้ำเดือดละ กูเอกเขาจะเอาป่าใส่แล้วนะครับ
ใส่
เออเทเลย อืม ไข่ก็มีนะครับ <laughs> ครับใครเข้ามาดูใหม่นะครับ เดี๋ยวชีวิตคนบ้านนอกจะย้ายช่องแล้วนะครับ จะไปอยู่ของชีวิตคนบ้านนอกนะครับจุด เอฟ ซี ชีวิตคนบ้านนอกก็เป็นภาษาไทยนะครับ เอฟ ซี ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เข้าไปให้กำลังใจกันได้นะครับ ชีวิตคนบ้านนอกก็เสียดายขนาด ตอนนี้มีแฟนคลับอยู่เกือบ สี่พัน คน อืม แต่ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนช่องนะครับ เพราะมันมีปัญหากับ Google AdSense เขาบอกมันไม่ผ่านนะครับ นี่นะครับ ปล่อยกดลงไปเนาะ คนแห้งก็ไม่ได้ขาวเนาะ
ครับ
อืม น้ำน้อยไปก่อน นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปต้มน้ำกันได้
อืม สดน้ำฮ้อนๆนะครับ โอ้สุดยอด เนาะใช่เหรอเสียงชุนอ่ะ นี่นะครับทีมงานสุดยอดเลยเนี่ย มือขวาของชีวิตคนบ้านนอกเลยนะครับ
ต้มต้มไอ้เห็นน้ำมันฮ้อนก่อน
<laughs> เออ เนาะต้มให้มันสุกก่อนเนาะ
ครับผม
เออ โอ้สุดยอด ใส่น้ำมะนาวที่หลังล่ะ
ครับผม
อืมนี่นะครับสูตรของกุ๊กเอก
แล้วก็เอาเกลือ
อืม เกลือก็รสดีเนาะ เออ โอ้ในบรรยากาศขนาดนะครับ เสียงเพลงก็กล่อมเบาๆ ฮะใส่ว่าบ่ทิ่มกัน <laughs> ห้ามทิ้งกันนะครับ <laughs> ชีวิตคนบ้านนอกจะเปลี่ยนช่อง เป็นชีวิตคนบ้านนอกจุด เอฟ ซี นะครับ ห้ามทิ่มกันเด้อครับเด้อ แฟนครับ ทั้งเก่าที่ที่เข้ามาดูใหม่ ดูครับ
แต่เป็นปูนานะ
นี่แถว ปูนาผัดผงกะหรี่นะครับเออนี่นะครับ มีหลายอย่าง อ่ายินดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่อ่า นี่เป็นใครก็ครับช่างหัวหน้าช่างหัวหน้าจะไหน
อ๋อหัวหน้าเครื่องจักรครับอยู่สาซับนะครับ
เครื่องจักร อ๋อครับผมยินดีต้อนรับครับ
ครับผม
ครับครับครับวันนี้เรามากินต้มปลาด้วยกันเนาะ เอ๊ะใส่อย่างพวกนี้
อ๋อผมใส่เกลือกับไอ้ไอ้อย่างก็
รสดีแหละ
อันนี้ลูกทีม
ไม่ดีผม
อ๋อ
ผม
ถ้าเขาใส่น้ำปลามันจะคาว
มือขวา
อ๋อใส่น้ำปลาจะขาวเกลือกับรสดีแล้วน้ำเอาน้ำเหรอน้ำเปล่าน้ำต้ม
ครับผมต้องใส่เกลือ ครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นน้ำน้ำฮ้อนครับผม
อ๋อน้ำห้อน
ให้มันละลายหน่อย
อ่านะครับ ให้ดูสำเนียงเชียงใหม่
ครับผม
ครับสวัสดีครับวันนี้ต้อนรับน้องๆ <laughs> วันนี้มาเอาหากันเนาะ นี่นะครับจุกเอกเป็นวิถีวิถันนะครับ อ่าค่อยๆใส่ อืมเก่งแต่กุ๊กเอกนี่นะ
แล้วจะเข้าไป
มีรสดีเนาะเกลือแล้วก็น้ำห้อนเนาะ
ครับ ครับ ครับใส่น้ำซุปให้
อืม
เออสักกำเลย
มันแบบคลุกคลิกนะครับ
อ๋อเสียงคุกคิก
หมูจับไฟ
ถ้าเป็นปลานี่จะเออถ้าเป็นน้ำปลาจะขาว
อ๋อครับ เดี๋ยวรอดนี่นะ
ข้าวจริงๆผม
อ๋อครับผม
ฮะ
ถ้าเป็นน้ำปลาเนี่ยเขาต้องใส่ยำ
เออเออได้ครับมึงเอามากับลงไป
อ๋อน้ำปลาจะใส่ยำนะครับ
ครับแต่ถ้าเป็นต้มต้มปลานี่
เอามาดีดเล่นกันเนี่ยเด็ดเมีย
พอคือเน้นตังไอ้เกลือ
มากันนี่
เกลืออ๋อเกลือเม็ดเนาะเกลือเม็ดเกลือเกลือป่นก็ได้เนาะ
ครับเกลือกับไอ้ แต่จะให้มันมีรสชาติจริงคือเป็นเกลือเม็ด
อ๋อครับขอบคุณครับ
อ๋อเกลือเม็ดรสชาติจะดีกว่า
ดีกว่า
โอ้สุดยอดสุดยอดกำลังหู้นะครับ นี่นะครับสูตรกุ๊กเอก จะได้หันหน้ากันโอ้เนี่ยนะไอ้เจออย่างก็ไอ้
อ๋อผมชื่อยูครับผม
ยู
ครับ
อ๋อยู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 
นี่จือจือเบียร์ครับ
อ๋อน้องเบียร์แหละโอเค
ทีมงานสหเศร้าครับ
โอเคโอเค
เบียร์นะ
น้องเขามาแอลหานะครับ
ครับ
อืมอยากออก YouTube <laughs> จัดให้เลย
อะไรอ่ะเออเดี๋ยวจะไปห้องมันมาแอลนี่กัน
อ๋อนี่ผู้ช่วยกุ๊กนี่นะคนเดิมนะฮักเหมือนเดิม อ่านี่ครับกุ๊กเอก นะ ต้มไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวก็สุกละ
ครับ แต่ถ้าปลาเป็นปลาสดจริงๆนี่ใช้เวลาประมาณบ่ถึงบ่ถึงบ่ถึงนาที
เอากะปลาสดนะ
ครับ
ใช้เวลามาถึงนาที
ครับ
อืม นี่มันซื้อจากตลาดมาเนาะ
กี่ก็เจ้า
ครับผมว่ามันจะนี่ก่อนนะครับ
เออ อืมอืมมันรู้สึกว่ามันจะบอกใครสดน้อยนะครับเออ
ถ้าเป็นจริงๆครับถ้าเป็นปลานึ่งปลานึ่งใช้เวลาน้ำเดือดปุ๊บนี่เราใช้เวลาประมาณสามนาที
ปลานึ่ง
ครับ
อ๋อปลาทุกอย่างนะ
ปลาปลาปลานิลปลาทับทิม
อ๋อถ้าน้ำเดือด
ต่อยเลยได้ไปนี่เลย
ครับปลาจาเม็ดเรามานึ่งนะครับใช้เวลาสามทีกันเลยผม
อ๋อนี่นะครับ
เดือดแห้งๆปุ๊บปุ๊บเลยใช้เวลาสามนาทีสุก
โอ้นี่ กุ๊ก
ก็เด้อ
ผมแนะนำนะครับ
มาไปขอขืนหน่อย
อ่าต้มไปเรื่อยๆอืม
ก็ไปเจอ
ครับเขาจะเพิ่มความหวานเข้าไปนะครับ
แต่ถ้าได้สำหรับจะแบ่ง
ยอดมะขามอ่อน อืม น้องนี้ผมจัดให้ผู้ช่วยกุ๊ก
ลูกของจะกินของแกง่ายๆนะ
ครับนี่นะครับ
ต้องหอมเนาะต้องหอมต้องนี่
เออเดี๋ยว โดนน้ำเดือดทำกล้ามเดี๋ยวจะปดแล้วนะครับ
เดี๋ยวอัน
เนาะ สุกแล้วเนาะอืมจะสุกแล้วนะครับ
แมคโครนี่เขาวันที่ว่าเนี่ยครับผมตึงแมคโครตึงเคน
นี่ใช้เวลาประมาณประมาณสองหรือสามนาทีครับผม
อืมโอเค
ถ้าถ้าเป็นปลาปลาเนี่ย
เออได้ไปครับเนี่ย
ครับครับ
อันนั้นเลย
ไม่โป๊ตั้งนอก
เออเออได้วันห้า
ครับ ตอนนี้เขาจะ
ขั้น
ร้อยขั้น
เติม
ตอนท้ายคือว่า
ต่ำแล้ว ขั้นต่ำนี่ห้าร้อย
เติมน้ำมะนาวไปถ้าเราเติมเติม
อ๋อ
แต่ถ้าเกณฑ์นี่ยังอยู่เชียงรายเกณฑ์น่ะ
ตึงไอ้น้ำ น้ำไอ้ก็รสดีกับเกลือใส่ด้วยกันนะครับน้ำมะนาวนี่คือทำให้น้ำมันขม
ขั้นตัวไอ้ขั้นต่ำที่ว่าตีตายตัวสุด
อ๋อ
วันหกร้อยขึ้นละ
ต้อง
ใส่ที่หลังเลยนะ
ใช้หลังครับผม
จะได้เปอร์เซ็นต์ชั่วโมงอย่างตัวเขาได้วันเจ็ดแปดร้อย
อ๋อเนี่ยนะครับแนะนำนะครับ น้ำ
ต้องต้องใส่
เกณฑ์นะ
มะนาวต้องใส่ที่
หลังครับผม
เออเกณฑ์แปดตัน
หลังสุด
ครับแล้วก็คือนี่เลย
เนาะที่ว่ายืมไว้นี่นะเกณฑ์ใหญ่ๆนะ
นี่นะครับ
จะหาเขียนได้ไปครับ
เชียงรายเกณฑ์เนี่ยครับที่ว่าตั้งไว้เนี่ยผมขาย
วิธีพิถันแตะกุกเอกของนี่นะ
ประมาณหนึ่งช้อน
ได้ร้อยหนึ่งนะ
โต๊ะนะครับผม
ลูกน้องผม
อืมใส่เยอะก็ได้นะไข่มักส้มเนาะ
อ๋อพี่ก็
ครับทำมาส้มนะครับผม
ใคร
ทำเกณฑ์เหมือน
ใคร
แต่ว่า
กันนะครับ
มักเปรี้ยวนะครับชอบเปรี้ยว
ครับ
อ๋อ
หลานมัน
เพราะนี่มันมีใบมะขามช่วย
ก็ใส่เยอะๆอ๋อมันมีใบมะขามอ่อนด้วยนะครับอืมโอเคครับ
อืมเชียงรายเกณฑ์นะ ได้เท่าใดยังผมว่าหรอ
ตำแหน่งมันไปไปไปอย่างไปเป็นลูกน้องไปมา
โอ้วันนี้ได้ของหูหลายอย่างเลยนะครับกุ๊กเอก
ครับเลย
เออ
บอกวิธี
แล้วก็เลยครับ
อ้าวโอเค
ได้วันยังผมว่ากันเลย
อ้าวครับวันนี้เขาจะเอาเกียนหม้อละ เออครับ
ไก่มาได้น้องเนาะ
คือตบท้ายด้วยไอ้ตัวนี้ครับผม
หัวแต่ให้
ครับ
หอมฝอยเพราะว่า
ไอโย
เราใส่ปุ๊บมันจะทำให้มันสีแบบสดใสนะครับต้องใส่
อันนี้ตะกี้นี่ไม่ได้นะประมาณ
อืมอ่า
ตอนนี้ตอนนี้ให้
ชั่วโมงหนึ่งเป้
ครับ
กลิ่นหอม
ไปเอานะ
ต้นหอมผักชีเนาะ
ครับผม
เนี่ยนะ
โอ้ โอ้เนี่ยครับสุดยอด
แต่ ค่ะ
ต้มส้มปลากดเนาะ
จะดู
ครับผม
แล้วการที่น้องมาร์กไว้ฮะน้องจะเอาห่อหนึ่ง
อืม โอ้ยน่ากินขนาด
แต่ว่าเอา
แดงว่ะแดง
เออ
ไปยินดีใคร
ต่อยว่ะ
ครับ
ว่าพอเปิ่นได้
บอยเฮ็ดโรงพยาบาลนะมัน
ชิม
แล้วไปนี่หน่อย
อ๋อบอยบอยนั่น
น้ำซุปก่อนนะครับ
เรียกไปนอน
บอยนั่นสามสิบ
เออ
สามสิบเอ็ดนี่เนาะ
วันนี้กุ๊กเอก
เป้ไปหาน้องแล้วก็มา
บอยโรงพยาบาลก็บอยเล่า
เป็นปอกครัวแล้วได้ความรู้เยอะแยะนะครับเวลาทำ
ใช่วัดคนเยี่ยม
ว่าไอ้ไอ้จะ
กับข้าว
เพื่อนรักตรงนั้น
ซุกนี่หยังอีน้อง ว่าถ้ามันมาไอ้จะบอก
อืมสุดยอดสุดยอดสมสมสมราคา
แล้วเนาะ น้องก็เลยบอก
ลูบีอยู่บ้านนะ
<laughs> สมราคานะครับ
โอ้บีออกอยู่ห่างนะ
เตือนแค่
อืมสุดยอดป้าตักเลยกันนี่
ไอ้เหี้ยมันท้องนี่เดี๋ยว
ตักมาจิ้มเลยนะครับ โอ้นี่แขกคนสำคัญมานะครับแน่ โอ้ไม่เมาไม่เลิก <laughs> บรรยากาศวันนี้
มันก็ลงมาเป็นหมู่เป็นสิบอยู่
ครับจะจิ้มฝีมือกุ๊กเอกพอ
มาตกกันมา
อืมปรากฏ
ลงมาก็เปลี่ยนเสียผ้ามัน แบกเขาทวนๆกับเขาเรียนเจียง
ต้องหลักสาย
จ่ายเงินให้เขา
นี่นะครับกุ๊ก
พี่เฮ็ดงานพี่บ่
แห่ง
ก็เด่นน้ำเพิ่นเด่นน้ำเพิ่นเลย
น้ำก๊อก ทำให้กินนะครับ
เฮ้ยใครล่ะ มองว่านะ
ปีตั้งสายคนเดียวเลยครับ
อืม
นั่นเลย
ยอด เก่งแต่กุ๊กคนนี้ ทำง่ายๆเขาก็ไม่หลายอย่างนะครับ
เออใช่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 เป็นตัวตัวตัวอ้ายของไอ้ยาน้ำครับ
กุ๊กเอก กุ๊กเอกอย่าเตรียม ซื้อโลกีตาร์ละ เอาในไอ้ก็ใส่ว่าบะทิมกันนั่นเนอะ
อ่าเธอจ้าง
ฮะ
อ่าตัว
ได้
ฮะ <laughs> พาดโตอ่ะ
โอ้มันขาวนะ เอาเอาคน
สำเนียงว่าจะออกเชียงใหม่เนี่ยนะครับ <laughs> กุ๊กเอก เห็นไหมโอเคอ่ะฝีมือของเขาเนาะสุดยอดเนาะเออ
นั่งบนนะครับ
ครับ
ไอ้เองมีปีกเหรอ
นั่งบนนะ
ไม่ใจอะ
เฮ้ย ลูกทุ่ง
โอ้
เดี๋ยวจะหาว่าปีคุย
นี่นะครับ กุ๊กเอก อ่า
จะประมาณเพียง
ฝาก แฟนคลับเลยนะครับ วันนี้เราจะมา รีวิวตกปลาบูแต่เรามาทำ ต้มส้ม ให้ดูก่อนนี่เป็น part ที่หนึ่งนะครับเดี๋ยว part สองเขาจะไปตกปลาบู กุ๊กเอกก็เล่นกีตาร์ให้ฟัง คนบอกเสียดายตัวนะครับโอ้ที่ว่าชีวิตคนบ้านนอกจะปิดช่องลง แต่ยังไม่ปิดนะครับ ไปที่ชีวิตคนบ้านนอกจุด เอฟ ซี นะครับเขาจะเจอกันตลอด ขอกำลังแรงใจ จากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ <laughs> เชียร์กันตัวนะครับให้กับ ซับตะไคร่ให้กันตัว โอ้โห
เคยเนี่ยกำเตี้ยค่ะ โอ้อัน
โอ้โหผิวขนาด อืมง่อมไม่ง่อมเงา <laughs> บรรยากาศเอียเนาะ เหงาจังเลย โอ้เสียดายนะครับ เดี๋ยวติดตามได้นะครับจบตกปลาบูอ่าเขาจะไปตีพาร์ทสอง ไปที่ เอ่อ ชีวิตคนบ้านนอกนะครับจุด เอฟ ซี นะครับชีวิตคนบ้านนอกก็เป็นภาษาไทย
ห้ามถ่ายคนยกเด้อ
เอฟซี ก็เป็นภาษาอังกฤษแค่นั้นนะครับแฟนครับ ทุกคนตัวไปดูนะครับขอกำลังใจตัว โอ้นี่มือกีตาร์นัก ครับวันนี้ชีวิตคนนอก จะปิดคลิปนี้นะครับ อ่าด้วยการร้องเพลงให้ฟังสักหนึ่งเพลงนะครับร้องเพลงให้ฟังสักหนึ่งเพลง เพราะว่า
น้ำตาน้ำน้ำตาเริ่มไหลแล้วครับ
อ่าเพราะว่าเสียดายนะครับช่องชีวิตคนบ้านนอกแต่ไม่เป็นไรครับเราจะไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว
วันคืนที่เนิ่นนาน
เพราะว่า
จะเกิดไหมอะ
อ่าเราจะ
<laughs> จบเลยเออ
ชีวิตคนบ้านนอกนะครับจะเปิด ชีวิตคนบ้านนอก เอฟ ซี นะครับ ไม่ไกลเลยนะครับชีวิตคนบ้านนอกแล้วจุด เอฟ ซี เอฟ ซี เนี่ยเป็นเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ซูน ซูน
ครับเดี๋ยวเราจะปิดคลิปนี้
ซูน
อ่าให้แฟนคลับ แล้วก็
ซูนมานี่ลูกมา
คนที่มาใหม่นะครับเข้ามาดูใหม่ให้ติดตามนะครับชีวิตคนบ้านนอก เอฟ ซี เสียดายนะครับพอดีมีสมาชิกเกือบ สี่พัน แล้วแต่จำเป็นต้องทำนะครับเพราะว่าสมัคร Google ไม่ผ่าน ครับคลิปหน้าเราจะ อ่าเป็น part สองนะครับที่ตกปลาบูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังสักเพลงหนึ่งสักครึ่งเพลง
เอาเอาเลยก็ one two three
วันคืนที่เนิ่นนานที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันที่โหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ
จากวันนี้
จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน คือ จะมีนาย ร่วมทาง ไฟฟัน
ยังมีไว้วัน
เพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไปโอ้สุดยอดนะครับ ร้องผิดพลาดไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับฝากถึงแฟนคลับ ที่ทั้งเก่าและใหม่นะครับที่เข้ามาดู อ่า ช่วยเข้าไปติดตามนะครับชีวิตคนบ้านนอก เอฟ ซี ด้วยนะครับ
เนี่ยเอาครับผม
จะซึ้งใจมากๆให้กำลังใจกันนะครับ
จะให้ ผมจะให้แล้วเลย
ขอบคุณครับผมขอบคุณน้องๆอ่า
กำเดียวนอนหายใจอึกเดียวลูก
นักกีตาร์ ครับผมครับ